Teh. Ini mau boleh sekotak. อันนี้ทำมาเอ่อเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนเที่ยงคืนทำเมื่อวานแล้วก็เสร็จตั้งแต่เที่ยงคืนได้ หนึ่งสองสามประมาณสามกล่อง ประมาณไม่ถึงสามกล่อง ได้เท่านี้แหละคนเดียว แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ เอา กิ๊บล็อกนั้นออก เดี๋ยวมาดูจะตอนแรกผมก็ทำสีนะสีสีอัน แต่คิดว่าน่าจะ มันเกินไปแล้วเปล่าก็เลยทำสามก็พอ ล็อกแค่สามก็พอ ถ้าสามถ้าล็อกสี่นี่ก็จะดีนะ แต่ว่า สามก็ใช้ได้แล้ว ไม่ไม่กระเบื้องไม่กระดกขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะเอาล็อกออกวิธีเอาล็อกก็เอาวิธีเอาล็อกออกก็จะ เอาค้อน เอาค้อนแหละมาทุบ นี่เอาค้อนมาทุบ เดี๋ยว นี่ ต้องทำแรงๆอันนี้ทำเบาๆมันไม่ออก นะ ปัญหาก็คือมันมันออกไม่หมด เดี๋ยวต้องเอาครีมดึง ได้วิธีแล้ว เมื่อกี้มันออกไม่หมดมัน เหลือแบบนี้ ทุกอันเลย อันนี้ เนี่ยเวลาเวลาตี เวลาตี อันนี้ อย่าตีแบบนี้ ถ้าตีแบบนี้มันจะไม่ออกต้องตีให้มันราบเนี่ย อ่านี่ให้มันราบ ถึงจะออกเดี๋ยวนะ อ่าออกแล้ว ถ้าตีแบบนี้มันจะออกมันออกไม่หมด ต้องตีแบบนี้ เนี่ย อ่าโอเค ผสมปูนตรงนี้คือว่ามันเร็วที่ไหนได้มันช้ากว่า เดี๋ยวการปูกระเบื้องเนี่ยเดี๋ยวผมจะ แชร์ แนวทางของผมนะ ขั้นตอนแรกก็ต้องทำให้ตรงนี้เป็นมุมฉาก เนี่ยเป็นมุมฉาก ตั้งกระเบื้องไว้ ให้จากผนังเนี่ยไปตรงกระเบื้องนี้หกสิบเซน ก็คือขนาดของกระเบื้องตัวนี้ก็หกสิบเซน ฝั่งนี้ก็หกสิบเซนหกสิบเซนนะ แต่มันจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรห้องเนี่ยมันจะไม่ ไม่เป็นฉาก ยังไงยังไงก็ไม่เป็นฉากเพราะว่า เวลาเราฉาบเนี่ยห้องจะไม่ได้เป็นมุมฉากผมก็เลยใช้วิธีการแก้โดยแนวทางของผมนะอันนี้ คนอื่นผมไม่รู้นะโดยจะไม่ทำให้ พอเราปูจะไม่มีเศษอย่างเช่นเศษตรงนี้ นิดหนึ่งมันจะดูไม่สวยผมก็เลย ทำตรงนี้ให้เป็นมุมฉากอ่าอันนี้ ตรง ตรงผนังไปที่ กระเบื้องเนี่ยไม่ใช่หกสิบเซนนะอาจจะต้องตัดสัก หนึ่งนิ้วหรือว่าสองมิลยี่สิบสองมิลไอ้สองเซนอาจจะต้องตัดสองเซนเพื่อที่จะให้ด้านหลังเนี่ยมันครบหกสิบเซน ให้ครบหกสิบเซนมันก็จะจะได้ไม่มีเศษ ที่จะต้องตัดก็คือไอ้ กระเบื้องห้าแผ่นเนี่ยที่ต้องตัด อันนี้ก็สิบอ่าสอง สองเซนสองเซนอันนี้ก็ประมาณเซนครึ่งอันนี้ก็ประมาณเซนเซนก็ ลงไปโดยที่ไม่ต้องตัด ประมาณนี้แหละแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะไม่ต้องตัดเลย เพราะว่ามันหกสิบเซนพอดีเลยอันนี้ในทางของผมนะเพื่อที่จะไม่ให้มัน มีเศษนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยถ้ามีเศษแบบเนี้ยมันจะไม่สวย ส่วนอันนี้ก็หกสิบเซนแล้วก็อันนี้ก็จะตัดนิดหน่อยส่วนด้านท้ายนี่ก็แล้วแต่ ว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่คิดว่าน่าจะไม่เป็นเศษเล็กๆน้อยๆแหละนะ เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นสองแผ่นพอดี โอเคอันนี้เป็นแนวทางของผมที่ผมใช้ในการปูกระเบื้องนะอ่า แล้วใครจะเอาเป็นแนวทางอันนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ โอเคครับ เวลาเราจะหยุดงานเพื่อที่จะทำพวกนี้ เราก็ควรที่จะ <coughs> ทำแบบนี้เพราะว่า ถ้ามันแข็งแล้วจะใส่ จะใส่ตัวปรับระดับยาก เนี่ยต้องทำแบบนี้ เพื่อที่จะทำงานพรุ่งนี้ต่อถ้าไม่ทำแบบนี้มันจะ พรุ่งนี้มันจะใส่ไม่ได้เลย อันนี้เป็นแนวทางนะใครทำแบบแบบไหนลองคอมเมนต์ดู สำหรับผมผมทำแบบนี้ ถ้าไม่ทำแบบนี้พรุ่งนี้จะ ใส่ไม่ได้ก็ต้องเจียอีก ต้องเสียเวลาอีก ถ้าเราจะใส่ตัวหนีบเนี่ย กี่อันสามอันเราก็ควรจะทำแบบนี้ สามที่ เต็มแล้ว โอเค ก็พวกนี้ก็สามารถที่จะใส่ ตัวนี้ลงไปได้ ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ ต้องเจียอีกเสียเวลาอีก จุดตรงนี้ส่วนใหญ่ผมปู มันจะ บางทีมันจะต่ำฝั่งโน้นบางทีมันก็จะสูงฝั่งฝั่งโน้น มันลำบากตรงนี้เวลา ปูก็บางทีมันสูงบางทีมันต่ำ ผมก็เลยจะตั้งเลเซอร์ตัวนี้ ตรงนี้ตั้งเลเซอร์ตรงนี้ให้มัน ให้เลเซอร์ยิงที่ขอบเนี่ย เสมอกันแล้วก็ไปตรง ไปตัวนี้ยิงไปที่ขอบเนี่ย มันก็จะ ไม่หย่อนหรือว่าไม่สูงขึ้น ใช้ระดับน้ำแล้วก็เคยใช้ระดับน้ำแล้วก็มันใช้ไม่ได้ มันไม่เป็นมันไม่ตรงเหมือนกัน ก็เลยต้องตั้งเลเซอร์ตัวนี้ยิง ยิงขอบ ฝั่งโน้นแล้วก็ขอบฝั่งนี้มันก็มันจะได้ ตรง ได้ระดับน้ำมันก็จะได้ระดับอันนี้มันสูงสูงหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมจะกดให้มันลงหน่อย แบบนี้ ได้ระดับแน่นอนเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแผ่นใช้เวลาสี่ชั่วโมง